สวัสดีจ้า วันนี้ได้งั่งมาสองตนนะ ทรงจะเหมือนพระชัย ด้านหน้า ด้านหลังตัวนี้จะเกลี้ยง แต่ตนนี้จะมียันอยู่นะจ๊ะ จริงๆ เครื่องรางจะเป็นอะไรก็ได้มันอยู่ที่คาถากำกับและการปลุกและการเพ่งจิตนะจ๊ะ อ่ะ เราจะมาลองมาปลุกดูนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอปะเรเพียวพมัยวโยอิสราเอโตเชระเวทเมอุหะปะมะมะอะองค์กบปงกระเบงเมตตาสุเนพงงังเอ๋ยเทจงมาสาภสีให้กูมันมามาสวะหะอมปัมปะเรงจะขยอรอสติกมวยจังงังงังจังโอมปัมปะเรงเทวะคงคาจะมังคะเนโอสิทิสวาหะสัพพสิทธิสวาหะสำหรับใครที่สนใจนะ อันนี้เราจะให้คาถากำกับและวิธีบูชา วิธีบูชาง่ายมากเลย เอาไว้ที่บ้านไม่ต้องพกพา เพราะอันนี้ค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะ ของบูชาก็จะมีเหล้าหรือเบียร์1ขวดหรือ1กระป๋อง ถ้าเป็นขวดตั้งแล้วทิ้งเลยนะ แนะนำว่าเป็นกระป๋องดีกว่า แล้วก็ไข่ดิบไข่ต้มหรือไข่ปิ้งก็ได้แล้วแต่สะดวก องค์ละ1ฟองนะจ๊ะ ใครอยากได้สนใจติดต่อที่ Line เอก LP 122นะ ต้นนี้ต้นหนึ่งเราให้เช่าตนละ 999 บาทละกันจ้ะ ถ้า2ต้น 1,500 บาทจ้ะ ใครสนใจติดต่อมาได้นะ ขอบคุณทุกคนจ้ะ เฮงๆรวยๆจ้ะ